มาฟังนี่กระตุ้นนะครับพี่น้องเนี่ยเอาเพิ่นบ่แล่นหนีบ่พ่อเนี่ย
บ่
ฮะ
บ่เป็นหยังได้บ่แดนได้
เอ้า เลี้ยงตุนนะครับพี่น้องบ้านเห็นแต่เลี้ยงหนูบัดนี้เลี้ยงตุน
เออ เลี้ยงตุนนำ
ห้อยๆเพิ่นสิแล่นหนีเด้นี่
บ่บ่ไป
บ่ไปบ่
บ่ไปไส ตะกี้มีอยู่4-5ตัวมันตาย
ครับ
มันกัดกันทุบมันเหลือแต่ตัวเมียที่จังว่าบ่ได้ไปหามาใส่อีก
เฮาเอาอิหยังให้เพิ่นกินนี่พ่อบัด
ครับ มัน
มันสำปะหลังเฮานี่บ่
มันสำปะหลังเนี่ยก็ยังเทื่อก็มันบ่ทันได้ใหญ่ก็เป็นอันว่าซื้อมันเกี่ยวตลาด
ครับ ตุนก็เลี้ยงได้บัดนี้พี่น้อง โอ้สุดยอดทั้งเลี้ยงตุนเลี้ยงมดแดง เลี้ยงตั๊กแตนเลี้ยงกบครับพี่น้อง
แต่ว่าเดี๋ยวเด็ก ลูกไปเมืองด้วยก่อนสิให้เขาเอามาให้จัก อยู่นำจักสองสามตัว
มันเพิ่นก็คุ้นเนาะครับเนาะ
โอ้ยมันยังได้ตะกี้เอามาใหม่ๆนั่นหลานน้อยมันแฮงอุ้ม
ครับ
นอนนำตัว
โอ้คุ้นก็ยังอันหมาก็ยังแมวเนี่ยเนาะ โอ้
เอาจังซี่เบิดมื้อก็อยู่จังซี่ได้
ก็อยู่จังซี่
มันบ่ลงได้
บ่ไปไส
บ่
เอ้า
บ่โตนได้
ก็แม่นหนูแล่นแล้วเด้เนาะป่านนี้เนาะ
โอ้ยหนูก็คันตัวมันฮู้มันก็ฮู้
ครับ
บริเวณอยู่นี่
ครับนี่คือตุนไปพ่อไปเบิ่งหนูเฮาบาด บ่อตุนบ่อหนูบัดนี้เนาะ
ครับ ก็หนูแอดอันนั้น
อืม
หนูแอดแม่ลูกหนูเอามาสมมาพันธุ์กันเอา
ครับ สายพันธุ์หยังเนาะพ่อนี่เป็น
พันธุ์ม่วนอันนี้แล้วม่วน
พันธุ์นาเฮานี่บ่
บ่ ม่วนเขาเลี้ยงกันนี่ล่ะพันธุ์ ตัวนี้เอามาสมพันธุ์
เอาอิหยังให้เพิ่นกินครับพ่อหนู
หญ้าแหน่หัวอาหารแหน่หัวอาหารให้ปลากินนี่ล่ะ
ครับ
ยังเสียก็ข้าวเปียก
หัวอาหารปลา
แม่นยังเสียก็มีมันเอามันให้กิน
อืมครับ
บ่ได้ยากหรอกบ่หนู
ก็เลี้ยงบ่ยากเนาะ
แต่ว่าอย่าให้ขาดน้ำ
แต่ว่าน้ำนี่ต้องให้มีประจำ
มีประจำกิน
ครับ
กินเอง
ถ้ามีผู้อยากได้นี่พ่อขายจังไดเนาะพ่อหนูนี่
คันอบโอ่งไปก็กิโลละ200กว่าบาท
อบโอ่ง
อบโอ่ง
อบให้พร้อม
อบให้พร้อมนี่
พร้อมกินแม่นบ่
จะพร้อมกินนี่กิโลละ200กว่า
อืม
คันเนี่ยอยากได้ลกขนให้ซื่อๆนี่ก็กิโล200
ครับ
ลกขนให้ต้มเสี้ยนต้มหยังแล้ว
อืมมีบริการลกขนให้พร้อม
แม่น
แบบมักแบบอบโอ่งก็เอาแบบอบโอ่ง
แม่น
พร้อมกินเลย
พร้อมกิน
โอ้พ่อเราเฮ็ดดีบริการดีเด้อครับพี่น้อง มีส่งพร้อมอยู่บ่ หรือเขามาเอาเอง
คันเนี่ยอยู่ไกลก็ส่งให้
ครับ
กรุงเทพฯ ได้เขาเจ้ามาเอาไปสั่ง
ส่งเคอรี่ลงกรุงเทพฯเลย
แม่น
ครับ พี่น้องผู้ใดอยากได้ก็โทรสั่งเข้ามาเด้อครับพี่น้องแล้วบ่าวเชียดสิแนบเบอร์โทรให้ มักแบบใดก็สั่งเข้ามา มักแบบแช่แข็งหรืออบโอ่ง
เออ
ได้เบิดเนาะพ่อเนาะ
ได้
ครับ เบิด เอาเจ็ดจะแนบเบอร์โทรไว้เด้อครับพี่น้อง ก็มีเบิดซุแนวเด้อครับเด้อ ผู้ใดอยากได้อาหารแบบแปลกๆ หรืออาหารแบบตั๊กแตน เป็นไข่มดแดง เป็นกบ เป็นหนูเนาะครับเนาะ
ครับ
มานี่ เข้ามานี่ได้เบิด เลือกกินได้ครับพี่น้อง
นี่ลูกมันนี่
ตัวนี้คือบ่ผสมบ่ครับพ่อ
บ่ บ่ ตัวนี้เก็บซุมลูกน้อย ลูกอัน
เก็บมาไว้ ลูกน้อยเขามาไว้
ให้มันแยกออกจากแม่มัน
ครับ เฮาไว้นำกันมันบ่ได้บ่พ่อ
เวลาแม่มันสิเซิงก็บ่ได้เซิง มันลูกนี่
ครับ ถ้ามีลูกก็คือบ่ได้ผสมพันธุ์กัน
แม่น มันสิสมเบิดกู้โตเด้อ มันนี่แยกมาไว้ ถ้าให้มันใหญ่ก็มีผู้สั่งก็ได้เฮ็ดส่ง
ครับ โอ้ แล้วพ่อเราเฮ็ดดีครบวงจรเลยเด้อครับพี่น้อง ผู้ใดอยากได้แบบโตสด เราไปลกเองก็ได้
นี่เด้ ม่วนเขาปิดไว้นี่ มึงเบิ่ง นี่ม่วนหนึ่ง ตัวนี้ก็ลูกตัวน้อยอยู่
ครับ
เหลือสองตัว
โอ้ เฮ็ดหลายหลายบ่อเนาะพ่อเนาะ ลูกค้าก็มีมาเรื่อยๆ เนาะพ่อเนาะๆ
มาเรื่อย
ทางไกลก็มี ฮอดกรุงเทพฯ พุ้นเด้อครับพี่น้อง
นี่ดิ มันเป็นยังไง
ครับ โอ้ ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้อง
ตัวนี้มัน ป๊าด มันแยด
แม่มันบ่นี่พ่อนี่
แม่มัน มันสิคลอดแล้วที่นั่น
โอ้ ตัวนี้มันสิคลอด
แม่น
มันเฮ็ดทางคลอดเนาะ
แม่น สิคลอดแล้ว
ครับ
คลอดได้เทื่อละ 10 กว่าตัว เฮาก็ลูกมันได้ประมาณเดือนหนึ่งหรือส่ำเนี่ย ใหญ่เดือเกือบส่ำแขนนี่ คันมันบ่นั่นก็เอาออก คันมันบ่นั่นก็เอาตัวผู้ออกหนี
ครับ
เนี่ย นั่น ลูกมันนั่น นั่น นั่น มันคลอดแล้ว
คลอดแล้ว นี่ครับเด้อ นี่ครับลูกหนูนี่ เพิ่งส่ำนี่ เขาก็คลอดใหม่ๆ เด้อเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ครับ
มันคลอดมา มันเขียนติดไว้นี่แหละเนาะ
ครับ
แล้วตัวนี้บ่มีหรอก ตัวนี้บ่มี แต่กี้มันหนูมันหลายหมดอะ สั่งมา
ครับ
ตัวนี้เป็นตัวเก็บมารวมจากขาส่ง เฮ็ดส่งเขา
ครับ คลิปนี้บ่าวเชษฐ์กับพ่อเมฆกะหวังว่าพี่น้องสิได้ความรู้บ่น้อยก็หลายเด้อครับพี่น้อง บ่าวเชษฐ์กับพ่อเมฆก็ขอลาเด้อครับพี่น้อง สวัสดีครับ